สั่นเหมือนเจ้าเข้า Image Stabilizer
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.
การใช้งานกล้องเพื่อภาพที่มันดู smooth ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ระยะไหนจะกว้างหรือจะแคบจะทำให้ภาพของเพื่อนๆดูไหลลื่นและดูเพลินๆได้เลยทีเดียว เราจะเปรียบเทียบการใช้งานระหว่างตอนเปิดและตอนปิดแบบนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือ Duo ไอ เอส ด้วยกล้อง Panasonic Lumix จี เอช ไฟว์ Mark ทู มีระบบกันสั่นใน body ถึง ห้า แกน และยังสามารถ support ต่อเลนส์ที่มีระบบ ไอ เอส หรือระบบกันสั่น และทั้งสองตัวทำงานร่วมกันแล้ว การสั่นจาก body และการสั่นจากตัวเลนส์ก็ทวีคูณความนิ่ง และความ smooth ที่ทำให้ภาพของเพื่อนๆดูนิ่มนวลชวนดูเพลิน ไม่ว่าจะเป็นระยะไหนก็เอาอยู่ เรามาเปิดการตั้งค่าการใช้งานฟังก์ชัน Image Stabilizer กันนะครับกดไปที่ปุ่มเมนู แล้วก็เลือกที่การตั้งค่าตามตัวอย่างดังต่อไปนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดเปิด Image Stabilizer ตัวนี้ได้นะครับ เป็นการเปิดระบบกันสั่นนะฮะ ซึ่ง Stabilizer เราสามารถเปิดและปิดการใช้งานได้ และขึ้นอยู่กับมูดภาพและการเล่าเรื่องของภาพ ไม่ว่าเราจะใช้หรือจะไม่ใช้อยู่ที่การเล่าเรื่องของเรานะฮะ ว่าเราจะใช้ภาพแบบกันสั่นหรือไม่ใช่กันสั่น อันนี้อยู่ที่เรื่องเล่าและเทคนิคการใช้งานในช็อตต่างๆนะครับผม Image Stabilizer ถือว่าตอบโจทย์ในการถ่ายวิดีโอของเพื่อนๆมากๆ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถ่ายวิดีโอครับ